อ่าครับสวัสดีครับวันนี้วันที่หนึ่ง พฤษภาคมนะครับวันแรงงานครับก็ขอให้ คนที่ใช้แรงงาน ทำงานโรงงานก็ขอมีความสุขในการในวันพักผ่อนนะครับ ชาร์จแบตเต็มก็ไปสู่งานต่อ สวัสดีครับผมสายชล ทูลฉลองครับผมมาครับมาดูผลผลิต
ตักเลย
ที่ว่า ปลูก แตงโมครับนี่ครับแตงโม เริ่มจะเป็น ลาแล้วครับนี่นี่เห็นไหมฝนตกใส่นี่ครับ นี่ครับผมก็เอามาจากแปลงทดลองผมแล้วผมไปลองกำลังกินกันเลย ไหนลองกิน หวานไหม อืม หวานเลยใส่ปุ๋ยแล้วครับเนี่ย
นี่นี่นี่
ทำปุ๋ยหมักฉีดแล้วก็ รดน้ำนี่แหละครับ หวานดีครับนี่ไม่ได้ซื้อจริงๆนะครับแตงโมนี่ครับเพราะว่าที่ผมบอกครับประโยชน์ ของการที่ว่าทำแปลงทดลองคือเองจะได้เรียนรู้ พืชที่เองปลูกนะครับพืชผักที่เองปลูกแล้วก็ ผลพลอยได้คือได้กินนะครับผมพี่น้องเองก็ไม่ได้เลี้ยงปุ๋ยไม่เลี้ยงอะไรนะครับ หวานจ่อยเลย เดี๋ยวมาดูครับผมพี่น้อง ก็พอ ให้ลูกกินนี่แหละครับปลูกไว้ให้ลูกกินนะพ่อพี่น้อง เองก็ศึกษาไปในตัวนะนี่ครับเห็นไหมพ่อพี่น้อง แปลงทดลองผมอะมะเขือผม ฝนตกมาใส่สามวันก็โอเคอยู่ครับกำลังจะเป็นเหมย อันนี้ก็มะเขือพันธุ์พื้นบ้านนะครับมันไม่ได้เป็นพันธุ์สายพันธุ์อะไรนะครับ พันธุ์พื้นบ้านก็บ้านเนี่ยว่าลองมาปลูกดูใช่ครับลองมาทดลองดู ลองศึกษาข้อมูลนะครับ นี่ก็บัวพันธุ์พื้นบ้านนะครับ บัวเหลี่ยม ก็แรงไม่แรงลมพัดมากินด้วยหักหมดเลยครับกิ่งที่ ลักที่ปักไว้ครับ นี่ครับแตงโมนี่ครับ ก็นี่ครับผมพี่น้อง นี่ใช่ไหมนี่ นี่ครับไม่ต้องซื้อให้พ่อพี่น้องนี่กำลังเกิด ระดึบเลย แต่แตงโมก็ถ้าเองยังไม่เข้าใจได้ก็ยัง มันมันยังต้องศึกษาครับสำหรับผมแตงโม ถ้าทำนาไหนอะไรยังไงผมก็ยังไม่รู้นี่นี่ไหม ก็จะเป็นกันนี่แฟนผมมาพลิกเมื่อกี้นี่ มาพลิกนี่แหละครับ นี่ก็พื้นที่เองเอง แบ่งปันจัดสรรปันส่วน หิวอยากอะไรก็ปลูกนะครับเราเองก็ ผลพอได้คือว่าเองได้ศึกษาไปในตัวแค่นั้นแหละครับ นี่ดูกล้วยผมด้วยพ่อพี่น้อง ให้ดูผมประจำก็จะรู้ด้วยครับพ่อพี่น้อง ผมจะรีบไปใส่ปุ๋ยครับ ไอ้เรื่องของเรื่อง ผมก็เลยพูดเร็วถ่ายเร็วเนี่ยให้กล้วยเป็นแล้วให้แม่พ่อพี่น้อง ด้วยผมก็ฉีดปุ๋ยมัก ก็ศึกษาไปในตัวแล้วพ่อพี่น้องนี่เองก็ ดูผมก็ไปอาศัยมาวานนี่ก็ไปคุยกับผู้รู้กับบ้านครับเองก็ได้ข้อมูลมา ช่วงไหนที่ พืช ผักต้องการ น้ำต้องการ ปุ๋ยมูนี่ครับก็ศึกษาอีกไปเรื่อยๆ ก็นี่แหละครับ เดี๋ยววันไหนนะไปถ่ายฟักทองนะครับฟักทองที่ว่าผมปลูกสงกรานต์นะครับพ่อแม่พี่น้องนู้นอยู่ของต่ำครับ เนี่ยผมจะดีไปใส่ปุ๋ยไหมครับปุ๋ยอยู่หลังรถ นะครับ ใส่ปุ๋ยมันนะครับระเบิดหัว ใส่ระเบิดหัวครับ โอเคครับพ่อพี่น้อง อย่าเจ็บอย่าจนครับ สุขภาพแข็งแรงกันทั่วหน้าครับ กับสโลแกนผมคนขยัน ไม่มีวันอดตายครับ ถ้าอยากสบายก็ซื้อเสือกระเปกระหมอนชอบถูกใจใช้ติดตามไม่ได้ครับสวัสดีครับ